หายแล้วเหลืองโดนเหลืองโดนเหลืองโดนเหลือง เหลืองใต้โอ้ โอ้ย โอ้ยนัวละเริ่มนัวละเริ่มนัวละเริ่มนัวละ
โอ้โอ้โอมมีคนมีบอลเคาน์เตอร์อยู่หลังมึงอะ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
เออไอโอมโดนเกียนไอโอมโดนเกียน
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอโอมแม่งโดนไปมีคน แม่งแบบโอ้เพื่อนกูอยู่ข้างหลังไม่สบายใจเว้ยแต่กูอยู่ดูในจออ่ะมันกำลังโดนใครไม่รู้ตูด เออ
เฮ้ยชุดตะกี้3,000 เซฟเลสเซฟเลสเซฟเลส เฮ้ย
มันมีใครไรเหรอวะ
โอ้โหไอสัตว์
สเลป
เฮ้ย
มึง
เลสชุด
ชุดเทาแบบนี้
ให้เดากู ให้
สเล
ไอ้เหี้ย
เดากูให้เดากูให้เดา
ปเลสอยู่กับกูไอ้เหี้ย
ของกูน่าจะบอม
สเลป
ให้
เบอร์
เลสอยู่กับกู
เดากูเป็นใคร
นั่นไงไอ้เหี้ย
ไม่
อะไร
ไม่ใช่สัตว์จีนเกาไทย
พี่ผมบอมเบอร์ ผมบอมเบอร์ผมมาบอมเบอร์
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยไอ
อะไรวะ
ไอ้ชุดขอ
โฟนแม่งดูได้ดู
เหี้ย
งฟิกเซอร์ต้องเป็นชุดสีดำ
เออเป็นชุดสีดำใช่
ชุด ของผมเป็นชุดน้ำเงินน่ะชุดน้ำเงินเป็นบอมเบอร์
ถ้าเป็น
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ
กูเป็นฟิก
ชุด
โฟนไม่ดูได้แค่ทีละจอไอ้สัตว์
เปอร์
ของริปเปอร์ต้องเป็นสีขาว ของบอมเบอร์เป็น
นี่มา
โอ้
สีฟ้า
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยไอ้เฮียนั่นมันแหลกอะพี่ไอ้เฮียเจอตัวแหลกอะ
เออ
ไม่เป็นไร
14ตายแล้วล่ะ
ไม่ชอบ
ตึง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 จริงๆมันจะตายแล้วเราพี่
ถอยก่อนแล้วกัน
ตายละ ช่วยเลขสองกัน
ถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ยมึงอะมาแล้วไอ้โอมไอ้โอมไอ้เฮียหัวหน้ากูไอ้สัตว์หัวหน้าเหรอวะ
ก็ เออเป็นหัวหน้าแต่คุณแม่งคอส
ก็ใช่มันเป็นหัวหน้าฟิกเตอร์เตะไม่โดนไอ้เหี้ย
เออ
เอาเหี้ยอะไรมาเตะไอ้สัตว์
ตีสั้นไปไอ้เหี้ย
เป็น เป็นหัวหน้าแต่คุณคอสน้อยสุดในทีม
ฮิต ไม่น้อยกว่าไอ้เหี้ยไม่เท่าไอ้เนี้ย ยิงดิ
โอ้ยโอ้ย
เรายิงหลัง
หลังยิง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 
ไม่มันโดนสกินหลังมันโดนสกินหลัง ไอ้เหี้ยพิกซี่มันต้องไปเก็บไอ้ตัวข้างบนเดี๋ยวแป๊บนึง
โดนหลังยิงโอ้
ระวังแอร์ระวังแอร์ระวังแอร์
ไอเคาน์เตอร์ได้วะ
ไอ้เหี้ยโอม
ไอ้เหี้ยพองมาไล่ไอ้สัตว์
นะฮะ
เหี้ยนาคอสมาไอ้สัตว์
มึงเข้าไปหาความเร็วเองเด้อกูหาเรลิกที่แม่งใส่เป็น damage ให้ก่อน
นะฮะ ใจเย็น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 
อีเอคิวอ่าได้
ได้อยู่
ฮะทำไมมันไปกระตุกวะ
ไอ้ต้น
นี่
ว้า กูอยู่มานานกันไปแล้ว
อยู่ต่อไปมึงห้ามตายเหี้ยตัวมึงคอสเยอะไอ้สัตว์
ตายแล้ว ตายแล้ว
เอาตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
โอ้ช่วยด้วย
รับรอง
ขอบคุณมากพี่ชิบหายละไอ้เหี้ยต้องซับกู
ไม่เป็นไรมันนี่อยู่
ไอ้เหี้ยโคตรแม่งแรง
ไอ้เหี้ยเหลืองแม่งยิงฟรีเลยสัตว์ในขณะที่พิกซี่กูแม่งบวกกันอยู่
อี
บวกกับไอ้เหี้ยวินเซนต์โอ้
พิกซี่สู้
my god
ตามเรื่องมันต้องสู้กับชนะไงพี่
เออโลเพ
กูพูดว่าสู้กับกูบอกว่าพิกซี่สู้กับวินเซนต์
เออ
ว่าไม่ได้สู้กับทนายไอ้เหี้ย
<laughs> ฝั่งบนเขาแม่งยิงมันเลยเราก็เคลียร์ไม่ได้
เออยิงมันเลยในขณะที่พิกซี่กูแม่ง
เวย
แป๊บนึงระเบิดมหาลัย
ระเบิดกัมปนาต หลบหลังเขาละแม่มันยิงได้
ไม่เป็นไรมันกำลังจะโดนแอร์แล้วไอ้ข้างบนน่ะไม่ยอมออกไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้ว
มาดเฮ้ยพี่บอยตีไอ้ทีมแล้วโอเค
เอา โอเคได้ละได้ละได้ละ
ตีน ทำอะไรเพื่อพ้องฉัน
ได้ละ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 
เออไปเลงกูเลงจริงไปอย่าไปเลงกู
โอ้บ้าน่ะบ้าน่ะตั้งเกมแม่งพิกซี่เพิ่งจะเก็บหุ่นเหลือง
อืม
นี่ทุกตีน
นู่นนู่นนู่นวินเซนต์วินเซนต์นู่น
ผมเพ่
เอาแล้วทำไม
เดี๋ยวเกือบ
มี
หุ่น
ตายแล้ว
นึง
เหลืองมันยังอยู่ดีอีกวะ
มีคนอยู่ข้างบนมีคนข้างบนแป๊บนึงหลบก่อนหลบก่อนปืนโหลดอยู่ปืนหลบอยู่
มึงยิงไอ้เหี้ยหุ่นเหลืองก็ได้แล้วเพราะว่ากูรู้สึกว่าไอ้เหี้ยพิกซี่แม่ง
ไอ้ปืนหลบ ปืนมาโหลดอยู่พี่แป๊บนึงปืนผมโหลดอยู่
ปืนโหลดอยู่ปืนโหลดปืนมดปืนมด
พิกซี่แม่งก็เก็บเหี้ยหุ่นเหลืองไม่ได้ไอ้สัตว์กูจะบ้าไอ้เหี้ย
เกลียดเล่นมัน
แม่งไปไหนแล้ววะเบอร์5โอ้กดส่ง air support
อ๋อกูตาย
เหลือ
กูยังจะเจริญไอ้สัตว์
เหลืองตายแล้วเหลืองตายแล้วกูยิงได้แล้ว
ตายแล้ว แป๊บหนึ่ง แป๊บนึงนะไอ้โอม
กูตายแล้ว
เอาไปให้โอมดีกว่า
กูเป็น
ใครวะแล้วใครตายล่างวะ
ฟิกเซอร์
มาไอ้โพถอยมาหน่อยไอ้โพถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
ผมแค่บอมเบอร์ปล่อยกูไปเถอะ ถอยอยู่พี่ถอยอยู่พี่
มันพ่อมาแล้วข้างซ้ายอ่ะ เดี๋ยวกูนำให้มา
เห็นแล้ว
ตกลงใครเป็นหัวหน้ากันแน่วะไอ้เหี้ย
มาแล้วหัวหน้ามาแล้วหัวหน้าเพิ่งเกิดใจเย็น
เออ
ปืนโหลดอยู่ปืนโหลดอยู่หัวท้องยิงละ เข้าเบิดไปแล้วโอ้ยพ่อวะ
เดี๋ยวกูไปช่วยแป๊บนึง
มันพุ่งแล้วมันพุ่งแล้วพุ่งแล้วมันพุ่งแล้วพุ่งแล้วพุ่งแล้ว
เฮ้ยใครไอ้เหี้ยไม่มีใครเติมโอเค
เราถอยแล้วกัน
ถอยเลยถอยเข้าบ้านเลยถอยเข้าบ้านเลยไม่ต้องบวกแล้ว advance แม่งไงไอ้เหี้ย
อืม
โอ้ยขากูไอ้สัตว์โอ้ยโอ้ย
เอีย
ได้ละ
เออรอดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ห่าเสียสถาบันพิกซี่หมดไอ้สัตว์ปล่อยหุ่นเหลืองฟรี
วัน
เห็นป่ะไอ้สัตว์
ดูไอ้ฝั่งคุณเดือดยิงเป็นแสนไอ้เหี้ย
แม่งหุ่นเหลืองยิงเป็นแสนเลย
ไม่แสนก็เหี้ยแล้วในขณะที่พิกซี่กูสามารถเก็บเหลืองได้ไหมแม่งสู้กับวินเซนต์ไอ้เหี้ย
หาย
สู้ฟ้าด้วย
เออ
สมกับเป็นพวกผู้เล่นพิกซี่โดยเฉลี่ยไอ้เหี้ย เกมหุ่นเหลืองไม่เกมหุ่นฟ้าเพราะมันเก็บง่ายกว่า
มันเป็นอะไร
เฮ้ยชุดเหลืองน่าเป็นจิมไอสัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยชุดดำอีกแล้ว
เป็นจิมเป็นจิม
เอาชุดเหลืองอีกกูได้จิมแน่เลยเฮ้
ชุด
ย
แน่นอน
ดำอีกแล้วเป็นฟิกเซอร์อีกแล้ว
แล้วกูก็ได้จิมตัวเดิมเลย
อ๋อพี่เอ็กไม่ได้เลย
อ้าวจริงเป็นสีบาซูก้าพี่
ก็ตัวเดิมเลยก็บาซูก้าเหมือนเดิมเลยอะ
มันฟันได้ข้างเดียวใช่ไหม
ไม่จิมรอบนี้มันไม่ถืออย่างอื่นนอกจากอันเนี้ย
ไม่เดี๋ยวนะมันฟันข้างเดียว โอ้หายละตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวพี่
โอเค ใครไอ้เหี้ยแม่งพ่อเฮ้ยพ่อลูกเตียนพ่อลูกเตียน
โอ้ยใครยุ่งใครยุ่ง
ฮะ
หนึ่งนะ
โอเค ไปช่วยก่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกิ้งไม่ได้แป๊บหนึ่งกูกิ้งไม่ได้
ไม่เป็นไรมันตายละ
<laughs> ไอ้เคโอ้ยเคเคหัวหน้าโอ้โหหัวหน้าโหดเจอหัวหน้าโหดเจอเอาเกือบแล้วโอ้โหโหดเกินโหดเกิน
เฮ้ย อะไรนะหุ่นเหลืองยังอยู่หุ่นเหลืองยังอยู่ดีงั้นเหรอ
มันเรียวละ
เออโดนเลย
อ๋อ หุ่นเหลืองอยู่ดีเหรอฮะอยู่ดีมากเกินไปเปล่า
มาโตสบาย
เออ
ต
โอเค
เย็ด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 
าย
จริงด่านนี้คิดถึงอยู่นะแม่งไม่ได้เล่นในด่านไหนหลังเราเลย
หลังๆพอหุ่นมันเริ่มใหญ่ไงมันเลย
โอ้ย โอ้ยทำไมพิกซี่มาอยู่อย่างนั้นวะน่ะ
เฮ้ยมึงเปรี้ยวจังวะ ไม่รู้แล้วกูช่วยนะกูไอ้นี่
โอ้โห
อืมพิกซี่ที่หายแล้วพี่
กูบอกแล้วกูบอกแล้วไอ้เฮียนี่แม่งตัวจี๊ดไอ้สัตว์กูบอกแล้ว
เออเฮียผู้เล่นพวกซีโดยเฉลี่ยมี
เฮียนี่
skill stealth หายตัวไม่บวกต่อหน้าใช่ไอ้เฮีย
ซีโดนเจอตัวตายเลยเฮีย
ไม่พิกซี่เล่นบวกกลางวงอะพิกซี่โดยเฉลี่ย
แต่พิกซี่จะตายอีกรอบแล้วดิสังเกตดิ
เออตายรอบสองแล้วอะทำไมอะ
ตาย
ทำไมคน
อืม
แล้วตายแล้วไงไอ้เฮีย
เล่นพิกซี่แม่งต้องพิกซี่โดยเฉลี่ยด้วยวะ
เออ
ไอโอมโดนวะไอโอมโดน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 โอ้โหโอ้ช่วยด้วย
พิกซี่
รีทีกันรีทีกันรีทีกัน
ดู something ไอ้เหี้ย
โดนเนี่ยโดนเนี่ยปวดยังไง
เคาน์เตอร์อยู่เคาน์เตอร์อยู่
โอ้แม่งเคาน์เตอร์ทันด้วยไอ้สัตว์กูฟันล้มก่อนนั่นโหล
วินเซนต์ตายละ
ยังคือสงสัย
เออคุณ
โอ้แม่งบวกแม่งบวก ออกกันดีก่อนดีกว่ามันแอร์จะลงหัว
นี่
อ่ะ
แล้วก็ไม่ตายด้วยเฮียถอยละถอยก่อนละถอยก่อนละ
ของหมด หลังเข้าพี่ รอได้กัน
ฟิว ไม่โดน
โอ้ไม่ไอเฟรมนานจังวะ
ไอ้เหี้ยพิกซี่ตายอีกแล้ว
ไปด้วยมาใจเย็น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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยไปแป๊บ เข้าเบิดไปแล้วไปโดน
ออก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 ตอนนี้คนน้อยตอนนี้คนน้อย โอ้ยแล้วกูต้องโอ้ยโดนยิงทุกครั้งเอ้ยโอเค
แม่งเหลือเก่งๆไอ้สัตว์ ถูกให้อยู่ถูกให้อยู่แต่ของหมดแล้วนะของผมหมดของหมดพี่
โอ้ยกูโดนหุ่นเหลืองยิงหลอดไอ้เหี้ยพิกซี่สัตว์ขโหลไอ้เหี้ย
เลย ปั๊บ
เออไป
เดินพิกซี่ ไหนพิกซี่กู
เฮ้ยกูรอแล้วกูรอแล้วกูรอแล้ว
แป๊บนึงพี่ตรงตีน3ตัวตรงนี้
แป๊บนึงกูเก็บไปโอมแล้ว
โอ้ เก็บไปผม
เก็บกลับไปโอมขอโทษ
ไปโอมอย่าโอมไปนะ
เก็บไปโอมช่วยด้วยโอมอย่ากล้ามันไอโอม
เดี๋ยวเฮ้ยเหี้ยพ่ออย่าทำพ่อตัวเองไอ้
โอ้ ย
อย่าทำได้
สัตว์อย่าทำพ่อตัวเอง
เหี้ย เอ้ย
เฮ้ยเอา
โอ้กูโดนเคาน์เตอร์โอ้ดอนเลย
เฮ้ยยังไม่ติด
ได้อยู่ได้อยู่พี่ได้อยู่ เป็นแค่ทีม
โอ้ยกูรออยู่ขอร้อง โอ้โหเยี่ยมซี่แม่ง
สิ้นหวังเลยพี่ บอกแล้วบอกแล้วไอ้เฮียดีตัวจี๊ด
แม่งแม่งทำเหี้ยไม่ได้เลยเสร็จ
กูบอกแล้วตัวจี๊ดเลย
โอ้ยเหี้ย
ระเบิดไม่โดนเลยวะ
ผมปาระเบิดบ้างดีกว่า
เราจริงมัน
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งยอมแพ้เออไอสัตว์ไอสัตว์
มาดามาดาดามาดาดา
นั่นแหละ
เออ
โอ้ยเฮียเกือบไปแล้วจะไปแพ้แล้ว
เกือบแพ้
แพ้แล้วไอ้
ลงโทษผู้รับ
ไม่เป็นไรอะ
เหี้ยกูนะ
ตีน
ไม่
นับตีเยอะอยู่ไง
damage กูน้อยกว่ามัน damage กูน้อยกว่ามันนิดเดียวเองว่ะ
ไม่พิกซี่มันควรจะเยอะกว่าถ้ามันเก็บหุ่นเหลือง
เออจริง
ทำไมกู
เก่าไปมาแล้วไอ้
คือน้ำเงิน
ได้เหลืองสามตาติดเลยวะ
เรียกแม่งดวงสวย
แอมจริงแล้วมีหุ่นน้ำมาทางเขานะบอกไว้ก่อน
อะไรมึงไปหลังอะ
ใช่ผมอ้อมมาหลัง ก็รีบหาหุ่นเหลืองเลย
เฮ้ยดีมากไอโอมดีมากไอโอมเดี๋ยวเป็นเหยื่อลงให้ ไอ้เหี้ยแล้วไอ้ที่เหลือมึงไปไหนกันหมดวะเนี่ย
ขวามันได้อยู่ใช่ป่ะ มันอยู่
เอ้ยดีมากดีแล้วโอมดีแล้วโอม มึงทำถูกแล้วมึงทำถูกแล้วยิงไอ้เหี้ยนั้นต่อไป กูรอชิงไหวพริบกับไอ้เหี้ยนี้ต่ออยู่เอาออกเกมเลยเหรอ
เชี่ยนั่น
<laughs> ออกเกมเลยเหรอ
เอาเอา
ไม่เล่นเลยเหรอ
มันหลุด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 
หนีซะแล้ว
มันหลุดมันหลุดมันหลุด
เอา
ก็นั่นแหละมันไม่เล่นแล้ว
โอ้เชี่ยปาดทีเดียวกูตายเร็ว
เอาตายเลยเอาไอ้พวกเป็นผู้เล่นพิกซี่โดยเฉลี่ยเหมือนกันเหรอ
ไม่พี่ผมเข้าเหลืองเมื่อกี้เหลืองมาอยู่นี่พอดีไง
โอเค อ๋อเห็นนี่ไงเห็นผลงานน้องแล้วโอเคไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
คนมาพอดี
ไอ้เหี้ยเลือดมันเกือบเต็มหลอดมันโดนฟันทีเดียวตายเหี้ย
เออก็ไม่มันไม่เหมาะกับการโดนลงแขกไงเดี๋ยวกูนำให้มา
กูไปหวันเลย โอเคไป
ไอ้เหี้ยอีฟีข้างหน้า
โอ้โดนตันไม่ทัน
ระเบิดที่อะไรเงี้ย
เดี๋ยวไปหาอีฟีก่อนก็ได้
โอ้จะแตก
บ้างอยู่
เอาเฮียดาปะทะขอโทษ แม่งมาหลังแล้วแม่งมาหลังแล้ว
ตอก ตึกสองตัวตอกตึกสองตัวเออตอกตึกเชียร์ตอกเขาอ่ะ
ซอกเขา
เออ
เดินดึงไอ้นี่หน่อยเล่นเล่นลึกหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีฟีตายละแล้วทำไมใต้มันตามได้วะ
เล่นเล่นรับหน่อยเล่นรับหน่อย มาพี่เล่นรับหน่อยเล่นรับหน่อย
ก็รับอยู่กูไม่ได้ไปบวกที่ไหนเลยเนี่ย
ตัวเลือดเนี่ย เออรับนิดนึง
เหลืองเหลืองเหลืองลึกเหลืองลึกเข้ามาแล้วเหลืองลึกเข้ามาแล้ว
ผมจะได้วิ่งเข้า เล่นละ โอเค
โอ้โอ้โอ้
ไม่
ไม่เป็นไรให้โพดไป
รอเหลืองอยู่
สู้ๆนะโพดสู้ๆนะโพดมันอยู่ตรงกูหมดเลย
เหลืองนี่ผม มันเพื่อนมาหาผมหนึ่งตัววะ
โอเคแม่งมาเป็นตีแน่
ชิบหาย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่โทษเดี๋ยว
หลัง
โอ้ เต็มหลังเลย
กูลงแขกแล้ว เดี๋ยวจะตายแล้วอะเหลือขาแตกเหลือขาแตกยิงกันหน่อยยิงมันหน่อย
อ๋อไอพี่โอมยิงไม่โดนอ๋อพี่โอม
เอ
<laughs> มึงเอาถ่วงก็ได้มั้งเรื่องแค่นั้นอ่ะ
อ
หมดตัวหมดตัวหมดตัวหมด
ไอ้เหี้ย
ตัวบทเลยตัวบทเลย
เออ
ฝั่งสุดท้ายพี่โอมแม่งตามที่กูคิดเป๊ะๆเลยไอ้เหี้ย
กูเต็มตูดเลยไอ้เหี้ย
bomber มึงสบายเลยอะหามุมยิงตรงเนี้ย แม่งเขาแม่งออกไปไม่ได้แล้วอะคือตายเลยอะ
เอ อบอมเบอร์มึงยิงดิ บอมเบอร์มึงยิงดิบอมเบอร์มึงยิงดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มึงยิงดิ มึงยิงดิบอมเบอร์มึงยิงดิ
บอกไอสัตว์ bomber มึงไปยิงหาที่มุมยิงดีๆสิวะ มายืนทำเหี้ยอะไรตรงนี้อะ
บอมเบอร์
ไอห่าหุ่นแม่งยิงสูงได้ว่ากูไปไม่ได้เนี่ย
เออ bomber เอาแล้ว
เอา
เออ bomber เนี่ยคือโอกาสทองของมึงเลยเนี่ย
ยิงนี้กูเข้าไปไม่ได้ไอ้กูโดนลงแขกเดียนกูไปหวันเลยไอ้เหี้ย
ไม่ต้องอะไรอะแม่งออกมาไม่ได้ก็ช่างแม่งไอ้เหี้ย
กูนอนร้อนเลยพี่
เอาแล้วไอโอมมันไปไหนวะ
กูอยากแล้วแต่ว่า
อ๋อมันกระโดดมันกำลัง
ขึ้นเลย
เออไปไม่ได้
ขึ้นอยู่จริงๆมึงขึ้นจากตัวนี้มันถึงแล้วนะ
อะไร
มันโดนยิงไง
เออเนี่ยวิธีคือ เนี่ยขึ้นจากตัวเนี้ยแล้วก็กระโดดแค่เนี้ยถึงละ
อ๋อ
เนี่ย
เหี้ยกูว่าไปซะไกลเลย
มึงก็อ้อมซะไอสัตว์อย่างกับมึงจะไปสุวรรณภูมิแม่งอ้อมไปดอนเมืองไงไอ้เหี้ย
ยิงกดอยู่ยิงกดอยู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูเห็นหุ่นอะไรแปลกๆอยู่ข้างหลังไอสัตว์
เอ้ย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 
เอาไหม ลุมมันไปลุมมันไป
เฮ้ยออกเดี๋ยวกูจะนำให้เหี้ย
ไปก่อนแล้วกัน ลงตีนละ
มึง
ลง
ลงมาเอา
ลงล่างเลย
มาลง
มันลงมา
ลงล่างเลยลงล่างเลย
มาลงมา
เอามันลงมาเอามันลงมา
โดน ลงมาโดนลงมาโดนลงมาไปรับเดี๋ยวไปรับ
อ้าวปล่อยแม่งทุกคนเลยโอ้ my god
หายเพื่อนกูตาย เล็กๆกูจะโดน
เยี่ยม บวกเลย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 
เห็นแล้ว อ้าวเฮีย
เยี่ยมไป เยี่ยมไปเสือกกูโดนกูคนเดียวด้วย
โอ้
มันโอกาสมันกันแหละ
หลังมึงโดนแน่จ้วงหลัง
โอ้เต็มหลังเลยไปด้วย
โอ้
โอ
โอ้
้
กูโดนเต็มหลัง
หนัวเหลือเกินตรงนี้หนัวเหลือเกิน
เออ รอบหน้าให้กูเล่นตัวอื่นบ้างอะนะ
กูโดนอีกแล้วรถแก
ให้กูเล่นจิม3รอบนี้ก็เฮี้ยเกินไปไอสัตว์สลับฝั่งบ้างก็ดีไอเฮี้ยให้กูเล่นแซกก็ได้อะแต่ว่าขอตัวอื่นบ้างเหย อ๋อก็ว่าอยู่ลูกหายไปไหน
ไอ้เฮียกูโดนลงแขกเลยไอ้สัตว์
ลูกแม่งหลุด
เออลูกหลุด
เฮ้ยรอบนี้คุณชุดดำไอสัตว์ที่สุด
โดนกิน
บอมเบอร์มาแล้ว
ไอ้เฮียกูโดนรถ รถ
ส่วนมึงชุดเหลืองไปดี ดีหรือเปล่าวะ
อืม
โชคดี
กูโดนยึดรถไอ้สัตว์ยิงโดนยึดรถ
รอบนี้ขอให้กูได้เล่นดีๆ
เราก็จะได้พิกซี่แบบแรนดอม
แม่งยิงมาละ
ที่หายแล้ว ชนะอยู่นี่ชนะอยู่นี่ชนะอยู่
เออแม่งแต่นาย
มากู
ชนะอยู่
แม่งบุกมาเลยวะ
ชนะเองมากูชนะเองมา
ชนะแม่งเปรียวตีน
เลดบอส
บุกเหมือนในเรื่องเลยวะ
ถอยมาห่างก่อนก็ได้ แต่มันอาจจะยึดตรงกลางได้
มา แล้ว นี่ตัด
ถอย
โอ้ยมาเพื่อนเนาะเออ ลูกมาลูกมาลูกใครไม่รู้ไอ้สัตว์
แม่งบวกแล้วแม่งบวกแล้ว
เออเอออี
แป๊บนึงกูบวกกับเฮียอีฟีดอยู่
ไปอยู่ไอโอม โอ้ไปไม่โดนโอ้
เออเข้านี่ก็ยังดี
sorry
นั่นไงโดนยึดตรงกลางละ
สวัสดีพี่สวัสดีพี่คิดถึงผมเรา
เฮียแม่งเข้าถ้ำแล้วอ่ะ
โอ้
โอ้เฮียแม่งโดนยิงขัดอีก
โอเคไม่ต้องละ ไม่ต้องละเก็บไปได้ละ
โอ้ยเฮียวินเซนต์
ข้างหลัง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  เอาคุม
สวัสดีพ่อเอ้ยไม่กูเนี่ยพ่อมึงอะลูก
ไม่รู้ เอาเฮียไปถึงไอ้สัตว์ รอเลยกู เออนอนรอนอนรอนอนรอ อ้าว
มันไปแล้ว
เฮียละโอเค เดี๋ยวทำไปเริ่มแล้วนะไปเข้าถ้ำไอ้โอมเข้าถ้ำ
มึงเล่นกันในรูอ่ะกูจะดูมึงทำไงมึงทำไง
โก้โก้
<laughs> โอเคสุดยอดการ combination ไอ้สัตว์
อ้าว
<laughs>
ออกหัวหน้าเราส่งพลัง
อ่ะกูออกมาแล้วกูออกมาแล้วกูออกมาแล้ว เดี๋ยวกูเป็นที่เหยื่อที่ระบายอารมณ์ให้มา
กำลังดูอยู่ เดี๋ยวไปช่วยรอคุมไอโอมด้วย
โอ้โห
โอ้ ยิงดิโอมยิงดิ
ไอโอมไอโอมข้างบนไอโอม
เออ
ไอโอมตรงพิเซน
เดี๋ยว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 โอ้โหรอบด้านเลยแป๊บนึง
โอ้เฮียกูพิวมากตอนนี้
อ๋อชิบหายแล้วโอ้
ไอ
รับตีแทนไอโอมโอ้ตีแทน
โอมไอโอมเอาไอเฮียแม่งหายไปไหนวะไอโอมแม่งถอยหลังไอโอมแม่งถอยหลัง ไอโอมแม่งทิ้งกู
เฮ้ย
ไอโอมทิ้งกูไอเฮียกูรอให้ตั้งนานเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันข้างมันก็เข้าเลย
ไอเฮียมึงโอ้ยตัดกูลอยทั้งสาม
ยิงอยู่อะ
โอ้ย
ตัวใหม่ก้อยกูโดนลูกน้องทิ้งไอ้เฮีย
<laughs> ดอไปรักกันพี่
ไอ้เหี้ยแม่งกูรอให้แม่งยิงฟรีไม่ยิงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยสมแล้วที่เป็น spy
ไอโอมระวังนะมันโดนชุดเดียวไปหวัดเลยนะ มันลังเล็งปืนอยู่อะ
เอา
แต่นะ
ยิงอีฟิตไม่มีใครยิงแม่งชักดาบโอเค
อย่าทำอะไรหัวโต ใจเย็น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 พี่คุยกับกู
ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงไอ้เหี้ยเบอร์สี่อ่ะ
รีโหลดอยู่
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
โอ้
ตาย
แหงอะไรเฮียเลยแค่นั้น
ไม่เป็นไรเพิ่งตายตัวแรก
นี่ยิงให้นี่ยิงให้นี่ยิงให้นี่
โอเค
โอ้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 เหี้ยมันจริงเว้ย
มึงฟันกูโอ้ยแฝง
แล้วก็เหมือนเดิมเลยเฮ้ยไอ้เหลืองมันไปทำหน้าที่อยู่ไม่เป็นไร มันแอบเข้าหลังอยู่ถึงจะใช้เวลานานก็ โว้ยเฮียยิงขาแม่ง กูต้องช่วยโพดก่อนใช่ไหม
โอเค
ช่วยแล้ว
กิ้งไปแล้วกิ้งไปแล้วโอเค
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
แบบใจเย็นที
บอกมึงอ่ะไม่ต้องมาบอกกูไอ้เหี้ย
เอ้ย
เออสองตัวเอายิงหลังกูเลย
หาจุดแป๊บแม่
ถอยถอยถอยไอ้โอมมึงหายิงมุมยิงดีๆไหมยิงตรงนั้นไป
ได้ได้
สลาหมดเลยไหม อ่ะตัดจุดเกิดได้แล้วนะอ่ะโอ้
รอบนี้กูนำแล้วนะรอบนี้กูนำแล้วนะมึงอย่ามาเทกูอีกนะ
อ่ะตัดจุดเกิดให้แล้วเนี่ย
เฮียแม่งยิงไม่โดนด้วย เฮียหัวไม่พอของหมดทุกอย่าง
เหี้ยอีฟีดมาอีฟีดมาหากู
มีต้นไม้รอยยิ้ม ไม่
เดี๋ยวอีฟินกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเหยียบ โอ้ยรุนวุ่นวายชิบหายเลยเฮีย
อิโซกากิ โอ้
โอ้ย กูจะนำมานะ
ไปโอ้โหมานำมาละ
อ่าฮะ
เปิดก่อนละ
เหี้ยปืนหมดหมดเลยว่ะแป๊บนึงปาระเบิดแล้ว
หนึ่ง
เข้าเจอ
กัน
แป๊บนึงกูไม่
โอ้แม่
รีบเข้า กูค่อยๆไข่อยู่
หลังเข้าพิกซี่รัว
สวยเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวจะเก็บอีฟีด
โอ้
เฮ้ยสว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 ย
โอเค ฟันพี่
เฮียยิงอย่างนี้มึงก็ต้องยิงก็ได้ไอ้สัตว์
เล็งตัวเล็กโอเค
กระต่ายกระต่ายกระต่าย อ่ะเอาเตอร์
สวย
สวย
อ่ะ
มีโอกาสอยู่มีโอกาสอยู่มีโอกาสอยู่
เปิดหมดแล้ว เปิดหมดแล้วหมดทุกอย่าง
แต่ตรงข้างหน้าใกล้ตายยิงไปเกือบตายแล้ว
เดี๋ยวกูนำเองเดี๋ยวกูนำเองเดี๋ยวกูนำเองมา
ไปเร็วหน้าไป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 
เออหัวหน้ากูไปอยู่แล้วเฮีย
หมดของแล้วตีไปทัว
ไม่ต้องนำก็ได้นะคุณตอน
หัวหน้าเป็น
อาโน
พ่อมึงจะทำให้ทุกอย่างกันเนี่ย
เพื่อป้องกันสี่มันจะตายแล้ว
ตัวเดียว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 
ลม
ลูกตีบลูกตีบลูกตีบ
แอร์มาแอร์มา หาให้ละ
ชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
เออดีมากพิกซี่คุง ไม่น่าเลยพิกซี่คุงไม่ตายห่าพอดี
ลูกซองที่ไปแล้วช่วยด้วยขอบคุณมาก
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
เพื่อนเพื่อนโดนลมเย็ดช่วยมัน
พี่ยังแม่งฟันเลยเอา เออรอดตัวไป
ทำไมเล่นแค่นี้มันเย็นคอไม่เข้าใจ
<laughs> เออต้องขอบคุณเพื่อนๆเลยตานี้กูตายทีเดียวเอง
แม่งไอ้เหี้ย
เออ
อืม
ขอบคุณที่ตายโอมไอ้เหี้ยกูมันแค่ริวล้อไอ้สัส
สบายเลย
เออเฮียแล้วแม่งเทกูไอ้เฮีย
อืม